วัดเท้าหมายเลขแกคิดว่าแกชนะชนะตู่โนมันนี่อ๋อนี่ไง
เจ็บ เค เอฟ ซี พี่พีพอก่อนพี
อืม่คอหักที่หักไหนอืมนี่ปาดคอปาด
เออ พี่พีทเออ
สวนจับยังไง ดาบแกตกกันนั่นตู่โนมันนี่เจอพลังคนจีน
สามีสามโม วักเท้าหมาล่ะ
กำมัดกัดฟันแล้วก็พูดกล้าดัมโบพี่บอกกี่ครั้งแล้วตู่ว่าอย่าไปเติมเองน้องนี่พาไปนี่เลยร้าน Rexiz Shop ร้านบริการดีกดผลกดเกมพาร์ท rate ห้าร้านคุณภาพดีที่มีสุ่มไก่ตันในเกม Blox Fruits น่าจะเป็นไก่ตัน วี สี่ tier สิบอุ้ยโคตรเท่อย่าลืมไปสุ่มกันนะคุณผู้ชมร้าน Rexiz Shop ร้านดี
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันใน อี พี ที่ยี่สิบเจ็ด
อะไรล่ะมันถึงหรือยังอ่ะยี่สิบเจ็ดมันถึงหรือยังอะตู่น้องพร้อมไหม
พี่วิทย์บอกผมว่ายี่สิบเจ็ดเลยนะ
ไม่ตู่แต่เรามีแขกรับเชิญพิเศษคุณชื่ออะไรจ๊ะ
เจ็ดน้อง ชื่อฟันเหลืองแตะ
Con lengtơ. Yeah.
ก็ตูบอกงั้นไม่ใช่เหรอ
เอาเอา
เอาเอาอะไรอ่ะคุณชื่ออะไรล่ะ
ชื่อว่าอะไรอ่ะ
เอาชื่อก็
เอา
ก็ชื่อ
พี่โก้ไง พี่โก้ไง
แล้วน้องโก้วันนี้พร้อมไหมที่จะมาแข่งเปลี่ยนผลทุกห้าสิบเวลพร้อมใช่ไหมจ๊ะเดี๋ยวไปกันเลยนะจ๊ะน้องคือน้องมีสูตรหรือยังเนี่ยตอนสุ่มผลเนี่ยเขาต้องมีสูตรในการสุ่มผลนะ
พร้อมจ้าพร้อม เรา เราต้องหาสูตรมาแข่งกันใช่ไหม
ใช่น้องเอาอย่างนี้ก่อนก็คือโก้ตอนนี้เวลเท่าไหร่น้อง
เวลสองพันสองร้อย
ตอนนี้พี่เวล หนึ่งพันเจ็ดร้อย ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาแข่งกันนะครับว่าหลังจากฟาร์มไปห้าสิบเวลแล้วเนี่ยมา พี วี พี แข่งกับโก้แล้วถ้าใครชนะเนี่ยสามารถขออะไรได้หนึ่งอย่างตามที่เจ้าต้องการไม่ว่าจะเป็นพรอะไรข้าจัดให้เจ้าได้หนึ่งข้อโก้พอไหมจ๊ะ
พร้อม ตู่พี่ให้ตู่ดีกว่าตู่เลือกดีกว่าตู่
ก็ โก้มีสูตรหรือยัง
ให้ให้ตู่เลือกดีกว่า
ฮะ เลือกอะไรอ่ะ
ตู่สุ่มผลไงให้ตู่เลือกให้ตู่เลือก
เอาดิ โก้อ่ะบอกสูตรสุ่มผลพี่โก้ไปพี่โก้ได้สุ่มผลน้อง
เจ้าตูดพี่บีท
เอ้ยอะไรอ่ะ
อืม จะไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะ
เอ้ยทำไมมันมีแต่เกย์อ่ะเอ้ยแขกรับเชิญ
แล้วนะหน้าเหลือง
หน้าหน้าแขกรับเชิญพิเศษมาเกย์อะไรอ่ะเอ้ย
สุ่มเลยไหม
สุ่มเลยสุ่มเลย อะไรอ่ะ
มันตัวซื้อนี่หว่า
อันนั้นมันตัวซื้อน้อง
ป้าบ
เป็นไงจ้าพันหม่องไหมเฮ้ย
ป้อมเท่
เอ้ย
ผลไอฟูดหรอมามามาตาพี่บ้างตาพี่บ้างเดี๋ยวพี่จะหาสูตรสุ่มผลก่อนเดี๋ยวเราเข้ามาในนี้กันนะผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันครับว่าเราจะได้เป็นสูตรไหนสาม สอง หนึ่งอืมสูตรนี้เลยเขาบอกว่าอะไรเนี่ยหนึ่งห้ามอนสองเดินหล่อสามเอาผลที่ดีมาอวดและสี่สุ่มได้ผลเกย์ผลแมกมาเฮ้ยกดใจไปเลยเดี๋ยวทำการฆ่ามอนก่อนพี่ขอฆ่ามอนก่อนน้องสักครู่หนึ่งไม่นานอ่ะตัวนี้แล้วกันให้ใกล้
ได้ผลเกย์ผลกล้ามใหญ่อะ
ผลกล้ามใหญ่กล้ามโตเลยน้องพี่จะบอกให้นะ โอ้ยเอาเอา อะไรวะเนี่ยมาแล้วก็เขาก็บอกว่าให้เราทำการเนี่ยเดินเข้าไปหล่อหล่อแล้วก็ผลดีๆมาอวดตู่น้องขอผลดีๆอวดหน่อยถือผลดีๆอวดอวดคนสมผลหน่อยอันนี้ก็ดีแล้ว
ได้
อันนี้คือดีที่สุดแล้วเหรอ
ยัง นี่
เว้ยผลบิ๊กมัมเลยเหรอเอาดิ
อะไรอ่ะ
ใช่
จิ้มหน้าเลยจิ้มหน้าคนสุ่มเลย
โอเค
โอเค
อืม
โอเคพอแล้วตู่พอพอพอน้อง
โอเคโอเค
สาม
ไม่สไม่สปริงก็สไปซ์อ่ะพี่ผมบอกให้
สอง อันนี้ผลนี้อันนี้มันจะเป็นอีก
ผลอะไรอ่ะ
ผลล็อกเก็ต
กินกินแล้วเหรอ
ผลแรกเลย โอ้ ไมโก้คือ
นี่คือผลอะไร
เราจะมาสุ่มไหมล่ะว่าใครจะได้ตู่ไปช่วยฟาร์มอ่ะ
ได้เลย
อืมได้เดี๋ยวพี่เปิดวงล้อสุ่มให้พร้อมไหมจ๊ะตู่วันนี้เวลห้าสิบเวลแรกเองจะช่วยใครไปเลยนะจ๊ะ
พร้อม
ปั๊ม และห้าสิบเวลแรกตู่จะได้ช่วยโอ้ โอ้ดูดิคนขี้โกงอ่ะโคตรจบเลยท่านผู้ชมมากินเลยอย่ากินผลเลยอย่ากินผลเลยหนึ่งสองสามอ่ะ
ผมได้ หนึ่งสองสาม
อันนี้คือเราจะมาแข่งกันแค่สองคนนะโก้
ได้เลย
โอเคจ้ะแล้วพี่ต้องไปฟาร์มคนเดียวเหรอ
พี่โดนพี่โดนเนี่ยพวกกีกี้มามามากีกี้ไงน้อง
<laughs> เฮ้ยไม่มีคนจะเอาพี่เอ้ามา
เอฟซีอ่ะ เอฟซีอ่ะ
ปิดพี วี พี อยู่ดูดิโคตรหิวอ่ะ หุ้ย ตู่น้องคือยังแจกเลยพี่
อ้าว
อ่ะ
ตู้แล้วพี่อ่ะตู้
เออตู่
เฮ้ยอย่าบังสิจ้าอย่าบังสิจ้าเรือเล็กคุณออกจากฝั่งนะ ตู้ขึ้นมาจ้า โอ้ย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 โอ้ เรืออ้ายเนี่ยม
จริง
ตู่ไม่เบิกเบิกเรือดีๆให้พี่โก้ล่ะน้อง
องมองตรงไปเนี่ยอยู่เจ็ดร้อยเมตรนี่เลย
ก็พี่บิ๊กขับอยู่
เอาเหรอพี่ต้องมาฟาร์มคนเดียวไม่มีใครช่วยด้วยเนี่ยเขาทุนสองให้กันน้องโก้ไม่มีพีทเข้ามาด้วยเหรอ เห็นชื่อพีทนะ
ใช่
เนี่ย <laughs> ไปบอกพีทมาช่วยพี่ฟาร์มนี้บอกพีทมาช่วยพี่ฟาร์มนี้ตู่
พี่ได้ทุกคนช่วยฟาร์มแล้ว
จริง
<laughs> พีทเอ็งมาช่วยพี่ฟาร์มส
โอ้อัพเลย
ิ
อยู่ไหน
พี่โก้เกือบตาย
ที่หนาเกาะไปทางไปไม่เจอโอ้
ใช่หรอ
โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงไปแยกกัน <laughs>
โก้เปิดฮาคีได้ไหม
เม็ดเลย
ได้น้องนี่
ตู่ฟาร์มกับโก้ไปก่อนนะโอเคไหม
มีมีมีฮาคีสุ่มไหม
ไม่มีน้องลงไม่
โอเค
มีดาบอะไรบ้างไหม
ได้ด้วย
พี่กำลังไปไปนึง
ได้
เขาเมินพี่เขาเมินพี่เว้ย
ไป
พี่โก้กับพี่ตู่
ตัวไงต้องเมินดิ
มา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 เองนะเองมาช่วยพี่ฟาร์มด่วนเลย
พี่กำลังไป
คือเองพร้อมไหมพีทที่จะมาช่วยพี่อ่ะเองอย่ามาฟาโชว์ลืมนะ
ไปพร้อม
<laughs> เร็วอย่ามา
พร้อมก็ได
เองอย่าเกตู่พี่นะ
้
เอ้าพีทด่วนพีทด่วนน้อง
ไปกำลังไป
คือเองอยู่ไหน
กำลังไป
เกาะต้นไม้ใหญ่นี่มันสามสิบนาทีแล้วนะน้อง
พี่กำลังไปนี่ไง
อย่าลืมนะ
ดาบเป็นกระโปงอ่ะ คิดมาแล้ว
<laughs> ยิงพิษไฟไปดิมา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 ช่วยพี่ฟาร์มด่วนเลยเอ้า
ยังไม่ถึงเลย
อ้าว
<laughs> มันบิด
โคตรจบเลยโคตรจอเจ๋งอ่ะท่านผู้ชมดูดิหุยแต่ผมว่าฟาร์มน่าจะฟาร์มง่ายอยู่เพราะมีพีทมาช่วยไงพีทโอ้ยยิงไอ้ผลพาด้วยเหรอแล้วพี่รับเพจแล้วพี่ฟาร์มที่อะไรเนี่ยฟาร์มผิดที่
ไม่เสียงพระ
<laughs> พี่ฟาร์มผิดที่น้องแต่ต้องไปฟาร์มข้างหลังพีท
เอ้าโอ้ได้แล้ว
คือเองบั๊กมาเหรอเอ้ยเอาดีพีทบอมอุ้ยอย่างชิวน้อง
ธรรมดาที่ไหนอะ
นี่ไง อุ้ยผลนี้ยังตึงหมดล็อกเก็ตพีทโคตรตึง
ฮะ โอเค
ท่านผู้ชมดูเดี๋ยวผมใส่ skill ให้ดู
เฮ้ย
ยิ
ก็ละกัน
อะไรอ่ะ บัมเป็นไงโคตรตึงโคตรสุดโคตรอลังการโคตรเท่
หมัดมันดีเกินไงหมัดอ่ะ
เอ็งเอ็งได้บัตรใหม่แล้วหรอคือตอนนั้นที่เราไปทำบัตรใหม่กันมาใช่ไหมน้องคือตึงเลย
ใช่ ใช่
โอเค
เออ skill อะไรอ่ะ
<laughs> ฮบบัมนี่ของแท้ครับน้อง เยสและการแบบบินโคตรเท่
โอ้
แล้ว skill พี่ได้ครบแล้วไง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปชม
โอ้
จะได้ฟาร์มไหมเนี่ยวันนี้น้องขอวันนี้นะ
อะไร ได้โอ้
<laughs> เราต้องหาวิธีการฟาร์มให้เร็วที่สุดน้อง
ได้แล้ว
ใครที่ฟาร์มเร็วที่สุดเนี่ยสามารถขออะไรได้หนึ่งอย่าง
โอเคได้เลย
เราสามารถขอให้พี่อมเปลี่ยนผลได้
โอเค
พี่อมมาห้ามใช้ผลเลยอย่างเงี้ยในการ
โอเค
พี วี พี
โอเค
คือเราสุดได้นะพีนะน้อง
โอเค
เป็นไงกันบ้างจ๊ะการฟาร์ม
เริ่มฟาร์มเลยจ้ะ
ไหนโก้มา
เป็นไงดีไหมคือตู่ช่วยฟาร์มดีไหมน้องโก้
ไม่ดีเลย
อ้าว
เอา
ตูสอน พี วี พี อยู่พี่
อ๋อโอเคได้ก็คือสอนการพี
โดฟาร์มใช่
วี พี ด้วยไม่คือฟังก่อนคนที่ห้าสิบเวลก่อนคนนั้นมีสิทธิ์ขออะไรก็ได้หนึ่งอย่างโอเคไหม
อ้าวตู้
เอ้าใครใครฟาร์มถึงห้าสิบเวลก่อนนั้นไอ้นั่นมีสิทธิ์ขอได้ดิ
เออตู้น้องเราเราคุยกันแบบนั้นไว้น้อง
เออไม่ได้นะจ๊ะไม่ได้นะจ๊ะไม่ได้นะจ๊ะ
ใช่เหรอ
ได้ร่างสองตัวจ้ะจะตายแล้วจ้ะ
ห้าสิบ
จะตายแล้วเนี่ย ไฟมันตีอ่ะ
อะไรไม่บอกพี่ล่ะพี่มาล่าข้างบนเนี่ยพีทน้องเราต้องเร่งความเร็วนะน้องเราสามารถขอให้เขาห้ามใช้ทุกอย่างให้แค่มองได้ได้อย่างเดียว
ได้
อืมแต่ตัวนั้นต่อ ตัวนั้นต่อคือพี่ไม่สนว่าพี่ต้องใช้หมัดหรือว่าใช้อะไรพี่จะใช้ให้หมดเพราะว่ามัดครบมัดผลพี่ครบแล้ว
ยาก เพิ่มมากี่วิวแล้วล่ะ
เพิ่มมาสิบเวลแล้วดิจากสามสิบแปดตอนนี้มาสี่สิบสิบสี่เก้าแล้ว
มามาอีกสองตัวพี่เร็วๆเลยเอาเวทเอาสุดแล้วเอาตึงเอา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 สุดตึง้
เว ยรอก่อนจะไม่รับ quest เลย
เอาเหรอ
เออ
พี่มันตีอยู่พี่โก้ตี ตีไม่ทัน
ไม่ทัน
เฮ้ยอะไรใช้โปรลากฟาร์มหรอคือเกรียนเกิน
โอ้อะไร
โอ้
โดนมันน่ะ
มันน่ะมาแย่งผม
ดูดิ
แย่งฟาร์ม
ฟาร์ม
ใช่หรอ
ผมฟาร์มช้าเลยเนี่ย
เออโดนมันแย่งฟาร์มเนี่ย
เจอการเกรียนปะเนี่ยเจอการเกรียนปะเนี่ย
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะโอ้ผมนี่แหละ
ไม่มีนะ
พวกผมเนี่ยกำลังเนี่ยแข่งกับมันเนี่ยดูดิ
ตาย
พี่ฆ่ามันสิพี่ฆ่ามันสิ ทำไมพี่บีไม่ไปฟาร์มเนี่ยทำไมตัวใครเนี่ยอันเนี้ยฮะ พี่บีท ทำไมพี่บีทำอย่างเงี้ยดูตู้ดูดิตู้
อะไรอ่ะ ทำเพื่ออะไรอ่ะ
ตู้ฆ่าเขาสิตู้
ก็มาป่วนฟาร์มเนี่ยเออพี่ไม่ทำอะไรพี่ขออนุญาตตัวตัวตัวนี้มาดูเฉยตัวนี้มาดูเฉยอย่าตีพี่นะอย่าตีพี่นะเดี๋ยวมาดูเฉยว่าฟาร์มเป็นยังไงบ้างไปเดี๋ยวเรากลับมาฟาร์มของเราต่อ
เรา พอเราเล่าลื่นดี
หุ้ยไปก่อนไปได้แล้ว
กันไหน
เกาะอะไรอ่ะ หุ้ยเกาะโคตรใกล้อ๋อ quest ใหม่
โอ้ ต่อต่อไปเฉ
quest ใหม่
ย นี่ก็ดีใจดิ
quest บอลหรือเปล่า quest บอล
อาจจะใช่
แล้วบอลแม่งลากโคตรยากอะพีท
วิทย์เอาให้เดี๋ยววิทย์เอาให้เอาสุดละ
เฮ้ยรอก่อนเฮ้ยอ๋อผลกิโลเฮ้ยผลกิโลแล้วพี่เป็นผลอะไรพีท
ผลล็อกเก็ต
แล้วมันมาแทนกิโลไงแม่งโดนพี่แน่ให้มันรู้ไงว่าผล rocket คือผลที่ดีที่สุดนั่นแหละท่านผู้ชม
โอ้โหมุ่งเกียว
ผมจะไม่ยอม
คอมโบพี่คอมโบต่อคอมโบคอมโบ
ผลกิโล เฮ้ยแล้วพี่พีทมาช่วยไอ้อะเน้นๆอุ้ยผมลืมเปิดไอ้นี่หรอเขาเรียกว่าอะไรอะ
อันนี้อันนี้พี่
damage โอ้ย เฮ้ยอะไรอะพีทเองไม่ได้อะไร อะไร โอ้ผมกำลังดูเปิดไอ้นี่อยู่เลยว่ามันอยู่ไหนวะเนี่ยเปิดอะไรอะท่านผู้ชม F damage นี่ไงอันนี้โอเคเปิดละพีทมันตีผมเฉยเลยว่ะผมไม่เข้าใจว่าเราอยู่ทีมเดียวกันแต่พีทฆ่าผมเพื่อตึงๆไปตึงๆตึงๆ
พี่ไหวกับมันไหมเนี่ย
โอ้ยพีทไม่ โอ้ยกู
ตัวพี่ไม่ได้อ่ะ
ต่อเลยน้องต่อเลย
ได้
ยาวๆยาวๆไหนดูสิเขาฟาร์มอะไรกัน เฮ้ยเขาไม่ฟาร์มตรงนี้แล้วหรอพีทเขาไปฟาร์มที่อื่นแล้วไหนอะเขาไปไหนกันน่ะ
ว่าเขาออก ไปเซิร์ฟเปล่า
ใช่หรอไม่ได้ดิเขาจะเซิร์ฟไม่ได้ดิเอ้ยเขาไปเฮ้ยเขาไปเกาะนึงหรอหรืออะไรอะ ทำไมพี่เห็นเขาอยู่แถวนี้อะพี่ไม่เห็นเขาเกาะเฮ้ยเห็นแล้ว นี่ไง นี่ไงเขาตีเขาได้ปะพี่อยากตีเขาอะตีเขาให้ตายอะ
สามตัวพี่เดี๋ยวมันรีเลือดก่อน
เคเคเค
เราต้องห่วงของเราก่อนนะชายพี่ชายตรงนี้ด้วยสองตัวตกไปเนี้ย
เน้นเน้น เน้นเน้น เน้นเน้น
เออเออเออ
step พี่ไม้ step การฟาร์มอะเสร็จแล้วน้องมานึงรับไปก่อนพี่ได้ดู skill C พี่
เฮ้ย มีคือมีประโยชน์มีประโยชน์แค่ตอนเรา
และตึง
quest
พี่บอกเลยว่าพี่อะอะไรนะ
มีประโยชน์แค่ตอนเรา quest
อะไรนะ
มีประโยชน์แค่ตอนเรา quest
<laughs> มีดีแค่ตารับ quest
ใช่
โอ้ ท่านผู้ชมดูพีทพูดกับผมดิคือคราวหน้าพี่ไม่เอาเองมาฟาร์มแล้ว
เอาโอเคมีประโยชน์ทุกตอน
<laughs> ไปทำอะไรกันน่ะเอ้ย
ทำอะไรอ่ะพี่วิทย์ไปทักวิธีให้เข้ามาป่วนอ่ะ
ใช่เหรอทักพิธีอะไร
เออเขามาภาพเลยอ่ะ
เขามาแย่งฟาร์มเหรอพิธีอ่ะ
อืม
อ้าวจบเลยดิถ้างั้นน่ะ
พี่พีของเรา
ก็คือพี่ชนะดิ
ของเราโอ๊ยตามพี่พีจะ
พี่นักพี่ hunter นักล่าค่าหัวอันดับหนึ่งอะไรไปไหนกันน่ะเฮ้ยมันไม่เกาะพี่เลยอ่ะ
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
น้องไม่ใช่แล้ว
พี่มาจะสองตัว
นั่นไงเรือจอดเทียบท่าเลยอะอะไรพีทไอ้ตัวเองมาเพื่ออันนั้นไม่ใช่ skill ของพีทไม่ใช่หรอ
ไม่ของพีของพี่โอ
อืมนี่ไงขออนุญาตเปิดก่อนเลยถ้างั้นน่ะ อ๋อปิดพีพีอยู่อ่ะลืม
พีวีสองตัวตรงเนี้ย
ตัวเองเออจะมาแย่งพี่ฟาร์มเพื่ออะไรอ่ะน้อง
เอ้า
ตู
พี่วิทย์ก็แย่งอมฟาเหมือนกัน
แย่งอะไรยังไม่ทันแย่งเลย แย่งตอนไหน
ทำไมพี่บีไม่ไปฟาร์มเนี่ยทำไมตัวใครเนี่ยเนี้ยฮะ พี่บี
<laughs>
ท ทำไมพี่บีทำอย่างเงี้ยดูตู้ดูดิตู้
อะไรอ่ะ ทำเพื่ออะไรอ่ะ
ดูฆ่าเขาดิตู้
แย่ง
แย่งตอนไหนอะ
พิธีแย่งโอก็แย่ง
แล้วแล้วไม่เกี่ยวอะไร
พี่วีก็เข้ารหัสหลักมาแย่ง
แย่งอะไรพี่เอามาดูเฉยๆ
อะไรแต่พี่วีก็ตีด้วยขัดเวลาด้วย
แป๊บแป๊บแป๊บเดียวเองยังไม่ถึงไอ้นี่หนึ่งนาทีเลยเอออย่าขี้โกงนะน้องโกงไปเท่าไหร่ละน้องจำไว้เอ๊ะจำได้ปะเนี่ยว่าตอนที่เริ่มเริ่มเล่นตอนเวลเวลมาเท่าไหร่
สองพันสองร้อยเป๊ะ
สองพันสองร้อยเป๊ะใช่ไหมโอเค
ใช่
เอางี้ดีกว่าพี่วีจะขออะไร อืมถ้าจะลุมอย่างเงี้ยดูดิ
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเอางี้ดีกว่าพี่วิทย์จะขออะไร
อ่ะ
<laughs> คือยอมแพ้แล้วเหรอ
ว่าไม่ให้ยอมได้ไงอะไม่ให้พิธีมาป่วนพี่บีทบ้างอ่ะ
ตู่ อะไรเขาจะรู้ไหมล่ะ
แล้วให้โปรอ่ะให้โปรมาฟาร์มตรงเนี้ยพี่บีทไม่บอกเขาอ่ะเขาท้าถามพี่บีทอ่ะ
ทีวีสองตัวเนี้ย
แล้วเองไม่ไม่พิมพ์บอกเขาล่ะเขารู้ไม่ใช่เหรอว่าเป็นเองอ่ะ
ก็เขารู้ไงถึงเขาถึงไล่ฆ่าเนี่ย
เออ อะไรก็บอกเขาสิว่าฟาร์มอยู่สามสิบเวลแล้วพี่ได้สามสิบเวลแล้วเนี่ยคือแจ่มๆเลยไงโก้อยู่ไหนอะน้องเองอยู่เกาะพี่เหรอ
ไม่ใช่แล้วพี่อยู่ไหนอะ
พี่อยู่เกาะต้นไม้ใหญ่เนี่ยคือ
พี่ฟาร์มตัวอะไรอยู่อะ กิโลเหรอ
ไม่ใช่คืออะไรเองมารับเฟสตรงนี้เหรอมามาฟาร์มนี่เหรอมาฟาร์มตรงนี้เหรอ
พี่ฟาร์มมารีเลียเหรอ ไม่ใช่
<laughs> พี่เห็นเองอยู่เนี่ยโก้เองไม่ฟาร์มเกาะเองเองไม่ฟาร์มเกาะเองเหรอ
เออ ฟาร์มกับพี่นี่แหละ
เอ้า โอ้ก็จบว่ะอะไรอ่ะโอ้ยมาได้ผลน้ำแข็งนะไอ้ได้ผลน้ำแข็งนะน้องพี่ได้ผลกิโลนะพีทพีทด่วนพีทน้อง
ตูเร็วน้อง
<laughs> โอ้ยตู่เพื่ออะไร โอ้ยทุกคนลืมอ่ะ
นี่เลยแย่งเลย
โอ้ ก็คือเองยอมแพ้กันเลยใช่ไหม
ก็โปรไม่ออยอมออก
โอเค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 งั้นรอพี่ฟาร์มห้าสิบเวลก่อนแป๊บเดียวไม่นานมาก ไม่คือไปเขาไปทางจริงจังกันแล้วอ่ะเปียเปียเลยอ่ะพีท
ยืนตอนนี้ ยืนตอนนี้น้อง เราเมมแล้วไงเราเมมละเราเมมละ
<laughs>
มาจริงละ
โอเค
ไม่ยอมกันหรอก
ได้
ใครยอมกันตู่ไม่มีใช่ไหมน้อง
ชิล
จริง
ตู่คืองอมไปเลยอ่ะเออตะโก้บอกตู่ที่อย่างงอมขออย่างงอมน้องคืองอมไปเลยอ่ะกะไม่เอาแล้ว
อย่างอม จริง เนี่ยอีกสองรอบก็เสร็จแล้วเนี่ย
ไม่เชื่อ
พี่ไม่เชื่อ
จริงๆ
พี่ไม่เชื่อ
สาบานต่อ
พี่ไม่เชื่อ
จริงๆ
พี่ไม่เชื่อ
พีทเขาบอกว่าเขาเหลืออีกสองเวล
ขี้โม่
คีโมเนอะเขาโดนโปรแย่งฟาร์มเขาจะเหลืออีกสองเวลได้ยังไงอีกเก้าเวลพีทแปดเวลเท่านั้นแปดเวลนะพีทขอตึงๆนะเราชนะเราจะขออะไรก็ได้คือเอ็งอยากได้เกตูดไหม
โอเค ไม่เอาอ่ะ
<laughs> ไม่อยากเกตูดคนอื่นไหม
ไม่อ่ะ
<laughs> ไม่สั่งให้เขาเกกันเองเราสั่งให้เขาเกกันเองดิพีทเนี่ยรอเนี่ยบัม
ใช่ อะไรนะ
ฮะ
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
บัม
เออทำไม่ได้ มันไม่ได้นะ
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
มันชื่อว่ามันชื่อปู่พิษนะ
ชื่อปู่พีทเองเหรอ
เออ
โอเคห้ามพูดคำว่าบัม
เฮ้ยไม่ได้
<laughs> ไม่พูด
โอเค
โอเคไม่พูดแล้วห้ามพูดคำว่าบัม
อ้าวได้เป็นผู้เรียกฟาร์มนะ
<laughs> อ้าวไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว ฟาร์มน้องฟาร์มฟาร์มฟาร์มสุดท้ายบอม
อ้าวได้พิษละ
อะไร โอ้โคตรลืมเลยว่ะท่านผู้ชมดูดิ
อ้าว
เรียบร้อยเปิดไมค์ก่อน
ก็พันเดียว
เรียบร้อยแล้วครับน้องพี่ห้าสิบเวลแล้ว
ผ่านอีก ขี้โม
พี่ร้อยเนี่ยพี่หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดแล้วนะน้องหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดตอนแรกพี่เริ่มมาที่เวลหนึ่งพัน
สามร้อย
เจ็ดร้อยสามสิบเก้าเคไหม
ได้
ได้รอที่เกาะแมนชั่นแล้วกัน
แต่พักใหญ่เลย
ได้ไม่เป็นไรอย่ารอได้ชิล
ผมโดนโปรแย่งอ่ะเซิร์ฟที่แล้วว่า
<laughs> เดี๋ยวฟาร์มก่อนเองก็ฟาร์มไปก่อนแล้วกันน้องเดี๋ยวพี่คิดไว้ก่อนว่าพี่จะขออะไร
อะไรจ้ะ ไม่ถ้าถ้า ถ้าพี่ฟาร์มไม่ถ้าพี่ฟาร์มไม่ไม่ถึงหนึ่งพันแปดร้อยไม่ทันก็คือขอไม่ได้นะ
<laughs> เฮ้ยอะไรอย่าอย่าขี้โกงอันนี้ขี้โกงเพิ่มเวลให้แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วขี้โกงเพิ่มเวลให้แล้วพีทมาน้องมาช่วยพี่ฟาร์มก่อนพีทเดี๋ยวเรามาปรับเวลให้มันแบบเป็นพันแปดแล้วกันท่านผู้ชมพันแปดแล้วมันจะดูง่ายๆเป็นแบบห้าสิบเวลห้าสิบเวลใช่ป่ะท่านผู้ชมจะได้แจ่มๆมาท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้ทำการฟาร์มไปห้าสิบเวลแล้วโก้เองมาช้ากว่าพี่นะน้องโอเคไหม
พี่ไม่ได้ โอเค
พี่จะขอได้หนึ่งอย่างคืออย่างที่พี่ขอเนี่ยคือโดนกันทั้งสองคนเลยคือในการ
ได้
พี วี พีครั้งนี้เองสองคนห้ามใช้ผลเลย
แล้วล่ะ โอ้ยไม่ได้ดิ
ห้ามใช้ผลเลยไม่ได้ห้ามใช้ผลเลยเอ้ยอ่าตามนั้น
ได้ได้อ่ะได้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 ให้เขาไปให้เขาไป
ได้เหรอโอเคโอเค
โอเคห้ามใช้ผลเลยไม่มันต้องได้อยู่แล้วตู่เองอย่าลืมนะน้องให้เขาไปอะไรพ่สามารถขออะไรก็ได้แล้วก็
ก็ได้ไงี ก็ได้ไง
เดี๋ยวขออธิบายก่อนในการ พี วี พี ในครั้งนี้ก็คือเราจะ พี วี พี กันก็คือพี่กับโก้เจอกันเพราะไม่งั้นพี่ไปเจอกับตู่ไม่ได้ตู่เวลตันและมันจะโกงเกินไปท่านผู้ชมพี่เจอโก้แล้วก็พีทเจอกับตู่เจออย่างนี้ไปเรื่อยๆจนฝ่าใครจะได้สามใครได้สามเนี่ยชนะ
โอเค ไม่ต้อง เราต้องเราต้องสามรอบเราต้องต้องต้องแบบว่ายังไงไม่ใช้ผลได้รอบนึงหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ทุกทุกรอบเลย
หรือว่าทั้งโอ้โอ้แย่นะอย่างเงี้ยแย่นะ
ไม่ ทุกทุกรอบเลยแต่แต่มันมีแค่รอบนี้รอบเดียวไงในการ พี วี พี รอบนี้รอบเดียวครั้งหน้าก็ก็อันนี้กันใหม่พร้อมเลยไหมล่ะ
อ๋อ โอเค
โอเค
พร้อมนะ
ได้น้องพร้อม
ตู่นับตู่นับ
โซ อ่ะหนึ่งสองสาม
ไป
เฮ้ยทำไมเขาโดนพี่ง่ายจังวะตู้น้อง
<laughs>
ก็เขาเป็นผลไง
ตู้ เขาโดนพี่ง่ายอ่ะน้อง
ไปดิ ไปดิอะไรโก้อะไรโก้น้องนี่ไงนี่ไง
ตู้พี่หมัดพี่มันทำอะไรได้วะตู้น้อง
แบบพี่โก้ก็ต่อยรัวๆซีซีอ่ะเอาให้โดนเลี้ยงให้โดนอ่ะ
<laughs> บุ้ม เน้นไงเน้นเลยไง นี่ไงแล้วต่อไปแล้วพี่ผลคือเราต่อไปท่านผู้ชม เน้นตอดบอมมาให้
ไอ้ตู้ โอ้ยโกงอะตู้น้อง
เรียบร้อยตายไหม
ขึ้นบนอากาศ
โอเคน้อง
เปิดก็ให้เน้นเน้น
ว้า
<laughs>
ตู้น้องโอ้ยโกงอะตู้พี่พี่ชายไม่ได้
ทีมบี
จริง
อ่ะ
ทีม BXCez นำไปก่อนหนึ่งคะแนนแค่นั้นแหละบอกเลยตึงๆมาต่อเลยพิษกับอมต่อเลยตู่ห้ามใช้ผลประจำที่ประจำที่เดี๋ยวพี่นับให้สามสองหนึ่งเริ่ม เอาแล้วยังไงต่อพีทน้องเอ็งต้องเอาสุดให้พี่นะน้องเปิดฮาคิสังเกตดูให้อ่าว่าเลือดใครเหลือประมาณเท่าไหร่แล้วตู่มันนี่โดนต่อรัวๆท่านผู้ชมเฮ้ยมีการสวนคืนแล้วยังไงต่อพีทเอาสุดพีทเอาสุดพีทผลพระยังไงคือพุ่งไปตีอย่างเดียวเลยจังหวะนี้ตู่คือการหลบและ
โอ้ย
skill ไม่โดนครับพีทหลบไปแล้ว อุ้ยกลับไปโดน skill พีทเพื่ออะไรน้อง
ฉันปวดหัวมากนะ
<laughs>
ตู้ผมไม่เห็นนะผมไม่เห็นเลือดอ่ะ
เอ็งต้องใส่สุดให้พี่นะตู่เอ้ยตู่อะไรพีทพีทพีทสวยสวยพีท สู
กระเด้ากระเด้ากระเด้า
้ <laughs> ทีม BXCez นำไปอีกหนึ่งคะแนนก็แค่นั้นแหละน้องไปต่อไปเป็นพี่กับโก้ใครสามก่อนคนนั้นชนะโอเคสามก่อนนั้นชนะนะ
พี่แก้แค้นให้ตู่
อันนี้ก็คือใช้ผลได้แล้ว
น้อง อะไรใช้ผลไม่ได้อ่ะใช้ผล
เอ้า
เอายังไงก็แพ้เลยอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะใช้ผลให้ก็ได้อ่ะใช้ผลได้โอเคไหมโก้
โอเค
โอเคใช้ผลได้นะ
จบรอบไปแล้ว
ยังยังไม่ทับยังไม่เริ่มยังไม่เริ่มเอาแค่รอบเดียวก็ได้โดนับ
ได้ เขาอยู่ไหนกัน
หนึ่งสองสาม
ไป อุ้ยเอาเชี่ย
อุ้ย
เฮ้ย เว้ย โอ้
โอ้สวย
เรียบร้อ ย
อืมไงล่ะ
ไอ้ skill C มาโดนน้ำแข็งเพื่ออะไรอ่ะ
ถ้าใช้ผลได้ก็ไม่ได้ตึง
พี่ skill C มาโดนน้ำแข็งเฉยๆแล้วตู่น้องเอ็งอย่าลืมนะอย่างเจอพีทแค่นั้นแหละ
มาเหอะ
พีทแปลน้องใส่นัวนะใส่นัวนะจังหวะนี้ยังไงพีทกับตู่โนมันนี่
เป็นพันธมิตรกันอยู่
เอาเป็นพันธมิตรกันอยู่เอาอะไร
โอ้หลอน
โอ้
เอาใหม่เอาใหม่เลย
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เลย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 สามสองหนึ่งเริ่ม
อืม แต่ผมมองไม่เห็นเลือดเลยอะ
เอ็งต้องเปิดฮาคิสังเกตดิมันไม่มีสังเกต
ชีวิตชีวิตคนเรามันไม่มีไงพี่
ใช่คนเราไม่มีไงเราเป็นคนกลุ่มไงเดี๋ยวเราให้เนี่ยอะไรอ่ะ โอ้โหพีทน่าจะโดนรัวๆว่ะยากแล้วอันนี้ยากแล้วตู่ตู่อันนี้อันนี้คือทำร้ายกรรมการแล้วอันนี้ทำร้ายกรรมการแล้ว
โอ้โห โดนอย่างนี้โดนแน่
ตู่เองอย่าลืมนะน้องยังไงต่อพีทพีทเอ็
อืม อืม
<laughs> หมุนเป็นลูกข่างเลย พีทเอาสุดดี
ตู้มีอะไรใช้หมดตู้น้อง
เอ้ยอพีทมาตีพี่ทำไมอ่ะเพื่อ
อืมอืมอืมตาย
อืม
ตอนนี้สกอร์อยู่ที่เท่าไหร่เท่ากันนะ
สกอร์อยู่ที่สองสองนี่โอ้
ยังไม่แปลงยังไม่เปิดผาเลย
มาเดี๋ยวพี่กับเจอกับพี่โก้ต่ออีกรอบนึง
เราสุดท้ายใช่ไหมเนี่ย
วิโก้ชนะนะ
ใช่
รอบ final โอ้ยน้องชิล
จิว
โอเค
อุ้ย
แล้วพี่เริ่มเป็นแล้วด้วย แค่นั้นแหละก็จะรู้กันแค่นั้นแค่นั้นพออุ้ยอะไรอะไรอะไร
อะไรอ่ะ
เปิดไปก่อนเลยเปิดไปก่อนเลยแค่นั้นแหละมัสนาทลายโจร
เฮ้ย วิตู้พี่ skill ไม่โดนเลยน้อง
คือต่อต่อไปก่อน
ทำไมผมใช้ skill ไม่ได้เลยวะเป็นไรอ่ะ
มาห้าโนโน นี่ไง
เฮ้ยตู้พี่ใช้ skill ไม่ได้เลยน้องเป็นไรวะ
<laughs> นี่เอ้ยอะไรอะไรโนโนไม่มีทางแช่พี่โดนอีกแล้วน้องพี่จะบอกให้นะเพราะว่าพี่เอาสุดไงโก้พี่เอาสุดน้องอุ้ย
เฮ้ย
ระเบิด
จับอะไร
อุ้ย
อืม
อุ้ยเชี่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 ย
พี่พีโดน โอ้ย
นี่ไงเรียบร้อยแค่นั้นแหละก็คือพี่เอาให้พีทน้องพี่เอาสุดให้แค่นั้นแหละเองเอาไปแล้วไงพี่เอาให้ต่อ และผู้ชนะก็คือ BXCez มาต่อเลยตู่พี่ชนะรอบนึงเดี๋ยวเราไปชมผลกันเลยอย่ารอช้าเลยว่ะท่านผู้ชมเองจะส่งให้พี่โก้สูตรไหมเองจะเอาพี่โก้เขาจะเอาสูตรจากเองหรือเปล่า
ไหนพี่โก้เอาสูตรอะไร
ได้ตู้มีสูตรให้พี่ปะล่ะ
เอาสุดเลย
ไม่เอาเด้าตูดนะอย่ามาโกยอย่ามาแกนะอย่ามา
โก้เอาเอาสูตรอะไรอ่ะ
อย่ามาแก้อย่ามาแก้
เกนะ
เดี๋ยวมาแก
ก็ต้องจบไปแล้วสำหรับ อี พี นี้นะครับท่านผู้ชมใครที่อยากให้มา อี พี หน้าเร็วๆเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผม BXCez ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยถ้าอยากให้คลิปหน้ามาเร็วกดด่วนกดแล้วใช่ไหมโอเคถ้ากดแล้วก็ขอบคุณมากท่านผู้ชมแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันบาย